ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ SAOLAOS ที่ພາມາເບິ່ງຫຼັງຄົວຕ້ອນຮັບເຈົ້ານາຍເພິ່ນ <laughs> ນີ້ມີແຕ່ເພດຍິງເພິ່ນ
มาในติ๊ก
ເພດຍິງເພິ່ນຕຽມການຕ້ອນຮັບຢູ່ຄົວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ SAOLAOS ພາມາທ່ຽວອັນນັ້ນໝ່ອງເຮືອນຄົວຕ້ອນຮັບເຈົ້ານາຍເພິ່ນເດີ້ ອັນນີ້ໜຶ້ງຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ໜຶ້ງເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ຕົ້ມ ເປີດກໍບໍ່ເປີດເບິດ ຮ້ອນ <laughs> ກຳລັງແລ່ເນື້ອ ແລ່ຊີ້ນ ສອງຄົນເພິ່ນແມ່ຄົວເພດຍິງ ສາມຄົນເທິງ ໄອ້ຕິກ ໂອ້ຍ ມັນຍ້ອນແສງມັນເລີຍມືດມືດແນ່ ເບິ່ງເບິ່ງເຮົາມາຢູ່ຂ້າງນີ້ດູ
ไผ
ເອີ ເອີ ເຮົາມາຢູ່ຂ້າງນີ້ມັນແຈ້ງດີນະ ມັນບໍ່ຍ້ອນແສງ ອືມ
ขันบักนาวได้
ເນື້ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນ ຕອນບຸນ ບຸນຜ້າປ່າ ຫຼືວ່າບຸນອີຫຍັງກໍຄືກັນ ທາງ ທາງຝັ່ງລາວເພິ່ນຊິຂ້າເນື້ອ ລົ້ມງົວ ລົ້ມຄວາຍ ຕ້ອນຮັບແຂກຜູ້ມາເຢືອນ ເນື້ອ ເນື້ອ ເນື້ອງົວ ອັນນີ້ເພິ່ນກຳລັງหั่ນ ຊິເຮັດອີຫຍັງກ່ອນລະໄພ
ขันบักนาว
ຄັ້ນໝາກນາວ
ใช่บางนาวอัน
ປີ້ງກ່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າຄັ້ນເລີຍ
ขันสูงเลย
ຄັ້ນສົດເລີຍ ໂອ້ ຄັ້ນໝາກນາວ ຂອງເຮືອນຄົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິຫົກງແນ່ ກໍຂອງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນເນາະແນ່ນີ້ ຕ້ອນຮັບເຈົ້ານາຍເພິ່ນ ໄປສ່ອງເບິ່ງ ຊິພາໄປສ່ອງເບິ່ງເຈົ້ານາຍເພິ່ນກະ
บอกเลยเขามาถ่าย
เฮ้ยบักเสกอีไม่สาม
พี่น้อง
เขามาถ่ายวิดีโอเลย
คนมาถาม บ่หามสามคนเลย สามคนเลยนะ
พี่น้อง
จากไทยมาไทยลูกสามคนเลยหามไปเลยยากสามคนเลย
เออ หลายคน
มันแน่ไหนเลย
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเขาให้พอลงพอดนั่นสิได้อาคี
เพิ่นโอ้ลมกัน
มันมันบ่ได้เนาะมันปวด มันปวดบ่ไปบ่ได้ก็ยาสักอย่างอยู่นั่งกินก็พอแล้วเฮ้ยว่า เขาไม่ได้แก่พอพอบ่ได้แล้วโดยแล้วว่าสินะ
พี่น้องเพิ่นมา
เอาไอ้พันกันหัวหัวพันจะเว้า
อันนั้นเต้าโฮมกันเนาะ
อันนี้ไม่อยากหัวพันกัน
เพิ่นพบปะสังสรรค์กันเพิ่นก็มา
มันคนเจ็บมันไปบ่ได้เจ็บมันนั่งอยู่แล้วกินกันดีแล้วมานั่งผมกัน
โอ้ลมกัน
นี่บอกมานั่งผมกันดีแล้ว มันไปบ่ได้ดิใส่พ่อได้ไดเลยแต่เก่ากูยากเราเขาไปพ่ออยู่แล้วเขาคนหมักอยู่แล้ว
ປົກກະຕິ ຂອງຄົນ ທາງ ນີ້ເນາະພີ່ ນ້ອງເນາະ ເຂົາ ເຈົ້າມາ ໂອ້ລົມ ກັນ
แม่นว่า บางคนมุนหมู่หมักสังคมนี่ ถ้าบอกบัวคำใส่ไปสู้กันได้วะ
ມີຫ້າຫົກ ຄົນ
ถ้าเลยบัวคำไปสู้กันดีเลขาบัวคำไปสู้กันเอาบัวคำ
ກໍ ທະຍອຍ ທະຍອຍ ມາ ບໍ່ໄດ້ ພິຖີພິຖັນ ອີຫຍັງ
มันยังว่ามันยังจักใจกันบัวคำ
ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ
เออบัวคำจักใจกับเขาไหน
ນີ້
จัดการเอง
กำลังสิคั่นมะนาว
สั่งเด้อของสั่ง นั่นใช่หรอปะ
เนี่ย คั่นมะนาว
แก้วนี่
เดี๋ยวถ่าให้เบิ่งเพิ่นคั่นมะนาวก่อน แม่ครัวอีหยังพี่
อันตู้เย็นบ่มีบ่ไปสอบมึงลูกเขา สองเลยได้ค่ะ
แจ่วบ่หรือไผ
แก้ว
แจ่วพี่อะ แจ่วพี่อะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อันมักรับซื้อบางนาวกับหูจักแต่ว่าบางนาวบางนาวบางนาวแต่ว่า อันนี้หูจักเราบ่ซื้อเลยว่า
ตัวนี้ก็คั่นใส่กันบ่เอ้ย
ใช้ชูรสเด้ ชูรสอยู่ใช่ปะ
อันเด้นั่นเด้น่ะปุกขาวๆขังขุน่ะ
โอ้ยของมันบ้างเนาะ
อืม
ซื้อตรงละร้อยในบ้าน ชูรสนะ ซื้อใส่ เส้นขันมาสองพอคำพอคำพอ เอาเพิ่นน้ำปลาไปทำอีท เอาบ่น้ำปลา ใส่เกลือเลย เอาลงไปทำอีท มาละคน เอายังบ่จัก บ่ได้คือ
ไปเบิ่งป้าไปเบิ่งป้า
มันชอบถือได้เนี่ย
ไปเบิ่งป้า
ป้า
เอลิน
ถือสะดุ้งนะนี่
ป้าปลาคอใหญ่ คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
ป้า
ป้าคือมานได้อีนายอันนี้
ยจึงเอาได้นะ
อ้าวก็ถึงสะดุ้งนี่แล้ว
โอ้
สะดุ้งให้จะไปเอาได้
มันทำได้เลยเถา
บกแล้ว
บกเลยเดี๋ยวนี้
ป้าได้ได้ปลาตัวนี้มาเลยเพิ่นว่าเอ้ย ไม่ใช่ปลา
บ่ได้เร็วบ่ได้มาเลยแต่ก็ตากับปลาน้อยไปย่อสองบาทก็คือกันนะ
ไม่ใช่ปลาหน่อย
เบิ่งนี่
เบิ่งเบิ่งให้เฮาเบิ่งแหน่ตัวนี้ ป้าพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
อ่อนบ่อยจากเป็นหลัก
คุณน่ะผู้มา
แม่เอาน้ำแข็งให้นี่แม่
น้ำแข็งมา เออ
ในหวย
ในห้วย
อืม
น้ำมา
เพิ่นมาแต่อันนี้ เอามามาไอ้